ปรัชญาและแนวความคิดทางพุทธศาสนา คนรุ่นใหม่ในปัจจุบันนั้น ส่วนมากมักมองเรื่องศาสนาเป็นเรื่องล้าหลังงมงาย ไร้สาระ ไม่มีประโยชน์กับตัวเขา แต่ผู้ที่สนใจศึกษาแนวความคิดของพระพุทธเจ้าที่ได้กล่าวสอนไว้มากมายในอดีตนั้น มันมีประโยชน์กับมนุษย์มากมายเหลือคณานับ ผู้ที่ได้นำมาทดลองใช้กับตัวเอง อย่างเช่นที่ทำแล้วเห็นผลได้จริง คือคำว่าปล่อยวาง เรื่องราวทั้งหลายในชีวิตอะไรที่มันทำให้ใจเราเป็นทุกข์ ก็ให้เราฝึกปล่อยวาง และคำว่ากรรม คำนี้ก็แปลว่าการกระทำหรือพฤติกรรมของเรานั่นเอง ถ้าปัจจุบันกระทำตัวดี มีจิตสำนึกที่ดี มีความมุมานะอดทน อนาคตก็ดีแน่นอน ตรงข้ามกัน ถ้าทำแต่เรื่องแย่ๆไม่เอาไหน อนาคตก็ไม่เจริญแน่นอน พระพุทธเจ้าจึงทรงเปรียบเปรยให้ฟังว่า หว่านพืชเช่นใด ย่อมได้ผลเช่นนั้น ปรัชญาและแนวความคิดของพระพุทธเจ้านั้น ยังมีอีกมากมายให้เราค้นหาและใช้ปัญญาตีโจทย์คำสอนของท่านให้เข้าใจ ไม่มัวหลงงมงายทำตามเขาว่า มันจะเสียเวลาเพราะไปมัวคิดหลงทาง